อ๋อ เขาบอกให้ทดสอบเครื่องได้ครับ เขาบอกทดสอบ
แอบทำอาหารในร้านขายเครื่องครัวโดยไม่ให้ใครรู้ เมนูวันนี้ก็คือกะเพราสูตรโบราณของจอมพลปครับ โดยที่เราจะแอบไปใช้อุปกรณ์ทำอาหารฟรีที่ร้าน Kitchen Mall เราก็แอบเนียนมาเป็นลูกค้านะครับ
ขอลองเครื่องกันตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ ตามสบายครับเดี๋ยวผมไปทำไปเช็คสต็อกให้นะ
อันนี้ทางสะดวกแล้วครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ของเราเริ่มต้นจากการทำไข่ดาวก่อนใช้ไฟอ่อนๆ
เลย ให้ลองเครื่องได้ครับ อันนี้แป๊บเดียวครับแค่
อันนี้เราก็ต้องรีบทำนะครับเพราะเหมือนพนักงานเนี่ยจะเริ่มรู้ตัวแล้วจะไปฟ้องผู้จัดการ อันนี้เราก็จะทำเบคอนนะครับเราก็เอา3ชั้นมาสไลด์กับเครื่องที่ร้านเลย จากนั้นเราก็เอา3ชั้นที่สไลด์ออกมาแล้วนะครับเอาลงไปทอดเลยเพื่อให้โอน้ำมัน อันนี้เราก็ได้น้ำมันสำหรับเตรียมทำผัดกะเพราแล้วนะครับก่อนนี้ต่อไปนะครับเราก็เอาเนื้อนะครับมาใส่เครื่องบดเลยบดให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็เอาไปคั่วในกระทะครับแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลย อันนี้เป็นสูตรโบราณของจอมพลปนะครับเราก็บดพริกกระเทียมด้วยเครื่องบดเดิมเนี่ยนะครับบดได้เอามาใส่ทีหลังผัดคั่วให้ทุกอย่างเข้ากันเข้ากันตามด้วยใบกะเพราเป็นการปิดท้ายครับใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียว
แล้ว นี่ผมไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะแรงขนาดนี้ขอโทษครับขอโทษครับเขาบอกให้ทดสอบเครื่องได้ก็เลยทำเต็มที่แล้ว
ตอนนี้พนักงานก็จับได้แล้วนะครับว่าเราแอบทำอาหารในร้านเขาแต่โชคดีที่เราทำกะเพราสูตรจอมพลปเสร็จแล้วพอดี
ไม่ไหวฮะ
เห็นบอกให้ลองเครื่องได้นี่ครับ
ลองเครื่องได้ครับ แต่ไม่ได้ทำขนาดนี้ครับ อย่างนี้คุณต้องรับผิดชอบตัวเครื่องที่ใช้งานหมดเลยนะฮะ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ผมใช้อันนี้ไปกับใช้อันนี้
เราโดนจับได้ก็จริงแต่เรายินดีจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดครับเพราะเราตั้งใจจะมาซื้อของที่ร้านนี้อยู่แล้วใครที่กำลังหาเครื่องครัวทำอาหารหรือมีแผนที่จะเปิดร้านที่
เอาสองอันนี้เลยนะ เดี๋ยวลอง
Kitchen Mall นะครับมีอุปกรณ์ครบครันทุกอย่างเลยเรา test เองกับมือมากันที่ Kitchen Mall ได้นะครบจบเรื่องเครื่องครัวสำหรับร้านอาหาร